สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การวัดขนาดของมุมและการจำแนกชนิดของมุมนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ การวัดขนาดของมุมและการจำแนกชนิดของมุมนะคะ Protractor เป็นเครื่องมือสำหรับวัดขนาดของมุม หรือสร้างมุมให้มีอะไรคะ ขนาดที่ต้องการ อันนี้นะคะ เราเรียกว่าครึ่งวงกลมหรือ Protractor ชนิดครึ่งวงกลม แต่ส่วนมากนิยมเรียกว่าครึ่งวงกลมนะคะ ส่วนอันนี้นะคะที่เป็นไม้บรรทัดสี่เหลี่ยมอันนี้เขาเรียกว่า Protractor ชนิดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เรามาดูกันค่ะ ตรงสีฟ้าอันนี้นะคะที่คุณครูทำลูกศรให้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย จุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ เริ่มตรงเส้นนี้ค่ะที่ 90 องศานี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มที่ 90 องศา ต่อมาค่ะ เส้นตรงนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เส้นตรงที่สีแดงขีดตรงนี้ เขาเรียกว่าแนวองศาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่ 0 10 20 30 องศาเป็นต้นไปนะคะ เรามาดูต่อมาค่ะ วิธีการวัดขนาดของมุมนะคะ 1. ให้จุดกึ่งกลางของ protractor ทับจุดยอดมุมของมุมที่ต้องการวัดนะคะ อันนี้นะคะ เช่น เราจะวัดตรงนี้ใช่ไหมคะ จุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรง S นะคะ ต่อมาค่ะ ขั้นที่ 2 ให้แนว 0 องศาของ protractor ทาบไปบนแขน 1 ของมุม เช่น อันนี้ใช่ไหมคะ เราวัดทาบไปตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เขาเอาไม้ protractor นะคะ หรือครึ่งวงกลมไปทับกับเส้นของแขนข้างล่างนี้เห็นไหมคะ ตรงแต่จุดกึ่งกลางต้องทับจุดยอดมุมเขานะคะ ต่อมาขั้นที่ 3 อ่านขนาดของมุมโดยนับจากกี่องศาคะ 0 องศาที่ตรงกับแขนของมุมอีกข้างหนึ่งไปจนถึงรอยขีดบนองศาที่ตรงกับแขนอีกข้างหนึ่ง รอยขีดนั้นจะบอกขนาดของมุมที่ต้องการวัด เช่น อันนี้คือ S คือจุดยอดมุมใช่ไหมคะ S คือจุดยอดมุม อันนี้คือแขนข้างหนึ่งที่เราเอาไม้โปรเทคเตอร์หรือครึ่งวงกลมไปทาบนะคะ เราจะวัดจากไปถึงอะไรคะ วัดจากตรง D ไปถึงอะไรเอ่ย K นะคะ เราก็ดูเลยค่ะ ตั้งแต่กี่องศาคะ 0 องศา ไปถึงจุด K จุด K กี่องศาคะ 70 องศานะคะ สรุปได้ว่า K S D ที่มุม S นะคะ เป็นจุดยอดมุมนะคะ มีขนาดกี่องศาคะ 70 องศานั่นเองค่ะ หรือเราสามารถสลับเรียกได้ว่าอะไรคะ มุม KSD อันนี้นะคะ KSD มีขนาดเท่ากับกี่องศาคะ 70 องศานะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 ที่ครูใส่ลงไปในนี้นะคะ ก็คือ GMP โดยที่มีมุมอะไรคะ มุม M เป็นจุดยอดมุมนะคะ เราก็นำไม้โปรเทคเตอร์หรือครึ่งวงกลมนะคะ ไปไว้ตรงจุดอะไรคะ จุด M ทับบนจุด M นะคะ ที่เป็นจุดยอดมุม จากนั้นนำครึ่งวงกลมไปทาบไว้ใช่ไหมคะ ทาบไว้ทำไงต่อคะ ให้อะไรเอ่ย ให้แนว0องศาของไม้โปรเทคเตอร์นะคะ ตรงกับแขนอีกข้างหนึ่งที่เราต้องการวัด เช่นคุณครูนะคะ เริ่มจากเอาไม้โปรเทคเตอร์ไว้ที่จุด M แล้วเอาไม้ทับให้ถึงอะไรคะ แขนของ G นะคะ แล้วก็เริ่มจากอะไรคะ อ่านขนาดของมุมจาก0องศา ไปถึงแขนอีกข้างหนึ่งตรงรอยขีดคือจุด P เท่ากับกี่องศาคะ 135 องศา ดังนั้นมุม GMP โดยที่มี M เป็นจุดยอดมุมนะคะ มีขนาดเท่าไหร่คะ 135 องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เพื่อความสะดวกในการวัดขนาดของมุมด้วยโปรเทคเตอร์ เราสามารถต่อแขนของมุมออกไปได้ค่ะ ซึ่งขนาดของมุมจะอะไรคะ เท่าเดิมค่ะ เช่น จากรูป X E L มีขนาดกี่องศา โดยที่มี E เป็นจุดยอดมุมใช่ไหมคะ เราสามารถต่อแขนได้ไหม ได้ค่ะ นักเรียนสามารถต่อไปเลยค่ะ ก็นำไม้โปรเทคเตอร์นะคะ วางทับไปนะคะ แล้วก็สามารถนำดินสอไปเขียนจุดเอาไว้เลยค่ะ ต่อได้ไหม ได้ค่ะ ต่ออะไรคะ รังสี EL ให้ยาวขึ้นนะคะ เพื่อให้อ่านขนาดของ XEL โดยที่ E เป็นจุดยอดมุมได้นะคะ จะได้ว่าอะไรคะ XEL โดยที่มี E เป็นจุดยอดมุมนะคะ มีขนาดกี่องศาคะ 58 องศานั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ เด็กผู้ชายนะคะ กางเกงสีส้มคนนี้เขาพูดว่า มุมชนิดใดบ้างมีขนาดเดียว แล้วเด็กผู้หญิงก็ตอบว่ามุมชนิดใดบ้างมีหลายขนาด เขาถามคำถามนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ชนิดของมุมต่างๆจำแนกขนาดได้ดังนี้ค่ะ มุมศูนย์มีขนาดกี่องศาคะ0องศานะคะ มุมแหลมมีขนาดมากกว่า0องศาแต่น้อยกว่าอะไรคะ90องศานะคะ ต่อมาค่ะ มุมฉากมีขนาดเท่าไหร่คะ90องศานะคะ เขาจะตั้งตรง อันนี้นะคะ นี่คือมุมฉาก อันนี้คือมุมอะไรคะ มุมแหลม อันนี้คือมุมศูนย์นะคะ ต่อมาค่ะ มุมป้านมีขนาดกี่องศาคะ90องศาแต่น้อยกว่าอะไรคะ180องศา ก็จะเป็นอย่างตัวอย่างของมุมดีนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ มุมตรงมีขนาดเท่าไหร่คะ180องศา จะเป็นแนวตรงเลยค่ะ โดยที่มุม E นะคะ เป็นมุมตรงนะคะ ต่อมาค่ะ มุมกลับมีขนาดเท่าไหร่คะ180องศา แต่น้อยกว่าเท่าไหร่คะ360องศา ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะนักเรียน เรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ มุม A มุม A เป็นอะไรคะ เป็นมุมสูงนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นมุมสูง ต่อมาค่ะ มุม B เป็นมุมอะไรคะ เป็นมุมแหลมนี่ค่ะ จะเป็นมุมแหลมแบบนี้นะคะ มุม C เป็นมุมอะไรเอ่ย เป็นมุมฉากเพราะมันตั้งตรงนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ มุม D เป็นมุมป้านนะคะ เพราะว่าเลยอะไรคะ มุมฉากมาแล้ว ต่อมาค่ะ มุม E เป็นมุมตรง เห็นไหมคะ มุมตรง ต่อมามุม F เป็นมุมอะไรเอ่ย มุมกลับนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกัน ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างการหาขนาดของมุมค่ะ โจทย์บอกว่าให้หามุม AOP นะคะ โดย O เป็นจุดยอดมุมนะคะ นักเรียน ครูจะวาดให้ดูค่ะ A ตรงนี้นะคะ O แล้วก็อะไรคะ P เขาให้หามุมอะไรคะ โดยที่ AOP นะคะ โดย O เป็นจุดยอดมุมนะคะ ให้นักเรียนนำไม้โปรเทคเตอร์หรือครึ่งวงกลมนะคะ มาวางทับนะคะ โดยที่จุด O เป็นจุดกึ่งจุดยอดมุมหรือจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็อะไรคะ ดูเริ่มจากอะไรคะนำทับลงไปใช่ไหมคะ วางไม้โปรเทคเตอร์ทับลงไป โดยที่แขนนะคะ โดยทับไปที่แขนข้างหนึ่งของอะไรคะ ของเส้นที่ต้องการจะวัดหรือจากจุด A นะคะ จากจุด A วัดไปถึงอะไรคะ A ไปถึงแขนอะไรคะ แขน P นะคะ ว่ากี่องศานะคะคำตอบของข้อนี้ที่ครูใช้ไม้โปรเจคเตอร์หรือครึ่งวงกลมวัดแล้วคำตอบข้อนี้คือ 60 องศานะคะ 60 องศาเป็นมุมอะไรคะเรียน มุมแหลมนะคะ เพราะเขาไม่ถึงกี่องศาคะ 90 องศานะคะ อันนี้คุณขอเขียนให้ดูก่อนนะคะ มุมแหลม ต่อมาค่ะ โจทย์เขากำหนดให้วัดอะไรคะ AOS นะคะ AOS โดยที่ O เป็นจุดยอดมุมนะคะ A ตรงนี้ A O แล้วก็ S นะคะ AOS นะคะ โดยที่ O เป็นจุดอะไรเหมือนเดิมคะ จุดยอดมุมนักเรียนเอาไม้โปรเจคเตอร์หรือครึ่งวงกลมนะคะ ทับไปที่จุด O จุดกึ่งกลางนะคะ จากนั้นแขนอีกข้างหนึ่งก็คืออะไรคะ S นักเรียนก็นำไม้บรรทัดหรือครึ่งวงกลมนะคะ วัดเลยค่ะ จากจุด S นะคะ ไปถึงอะไรคะ ไปถึงจุด A หรือแขน A นั่นเองนะคะ คุณครูนำไม้โปรเจคเตอร์หรือครึ่งวงกลมมาวัดแล้วนะคะ คุณครูวัดได้ก็คือ 118 องศาค่ะ 118 องศาเป็นมุมอะไรคะนักเรียน มุมป้านนะคะ เพราะทำไมเป็นมุมป้าน เพราะเขาเลยอะไรคะ 90 องศาแล้วนะคะ จากมุมฉากมาแล้วนะคะ แต่ไม่ถึง 180 องศา ก็เลยเป็นมุมป้านนั่นเองค่ะ